วันนี้ตัวแรกก็มาดูชุดเครื่องปรุง อันนี้ก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นเซรามิกนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพลาสติก แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฝาครอบ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่พวกน้ำพริกน้ำปลาได้ ตัวนี้เราก็จะเป็นขายเป็นพวง แล้วก็ตัวนี้ทดสอบดูว่าเฉพาะพวงสแตนเลสเนี่ย มันจะใส่หิ้วพวกเครื่องปรุงทั่วไป จะมีแบบ4อัน 4ช่อง แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ2ช่อง จะเป็นขนาดที่หิ้วขวดพวกเหมือนกับขวดพริกไทยขวดบีบซอสได้ อันนี้ชุดเครื่องปรุง อันนี้เป็นใช้สแตนเลสใช้แก้วปกติ ฝาก็เป็นสแตนเลสใช้แก้ว อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าทรงมันจะคนละทรงกัน ก็อันนี้ก็จะชุดเครื่องปรุงแต่ตัวแก้วจะเป็นแก้วตัวเล็ก ตัวนี้ถ้าแก้วแตกก็ใช้แก้ว 1206 ของโอเชียนมาใส่แทน แต่ถ้าเกิดตัวใหญ่ก็จะใช้แก้วงานวัด 9 ออนปกติ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงเครื่องปรุงเหมือนกัน แต่อันนี้ก็จะเป็นทรงนำเข้า ใส่ขวดซอส ใส่อะไรเป็นแนวทรงจะโมเดิร์นนิดนึง ขวดซอส ขวดอะไรปกติที่ลูกค้ากันขนาด fix พอดี อันนี้จะทดสอบกับขวดน้ำมันมะกอก อันนี้จะเป็นพวงใส่สลัด ก็จะมีที่เทขวดน้ำสลัดแบบใส ที่ใส่พวกพริกไทยหรือว่าเกลือ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบตักนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นใส่ผง เป็นพวงหิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นพวงเครื่องปรุง แต่ว่าตัวนี้อย่างลูกค้าบางคนก็เอาพวกซองอะไรพวกนี้มาใส่ก็มี มันแล้วแต่รูปแบบการประยุกต์ในการใช้แต่ละอย่าง ก็จะดูไซส์แต่ละไซส์พวงเครื่องปรุง ตัวนี้อย่างลูกค้าบางคนเขาก็เอาไว้ประดับบนวางบนโต๊ะก็จะมีซองพวกชาซองกาแฟอัดลงไปแล้วก็ใส่ทั่วๆไป อาจจะทิ้งเอาไว้บนโต๊ะปกติ อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำมันมะกอก ตัวนี้เนี่ยรูปแบบการจัดส่งยังไงลูกค้าบอกพื้นที่ด้วยนิดนึง เพราะว่าการจัดส่งสินค้าพวกนี้อันนี้ถ้าแตกแล้วจะไม่ได้รับประกันนะคะมันจะเป็นกลุ่มงานนำเข้า ส่งต่างจังหวัดค่อนข้างจะยากหน่อย ตัวนี้ก็ขวดน้ำมันมะกอก ตัวนี้ก็จะสาธิตเยอะ ตัวนี้ดูชัดๆก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน MK เขาจะใส่น้ำมะนาว ตัวนี้ก็จะเป็นขวดเกลือขวดพริกไทยแต่ละแบบแต่ละทรง ก็มีรูปแบบต่างๆกัน อย่างตัวนี้ก็จะเป็นใส่ไม้จิ้มฟันก็ได้ เป็นงานนำเข้า ก็จะโชว์ไม้จิ้มฟันออกมาแล้วก็เป็นรูใหญ่ อันนี้จะเป็นขวดเกลือแบบไซส์เล็กๆเป็นขวดแก้วตัวนี้ก็จะเป็นใส่ทั่วไปเหมือนกันทรงพีระมิด ขวดน้ำมันมะกอก ใส่น้ำมะนาวก็ได้อันนี้ก็จะเป็นขวดเกลือพริกไทยปกติ อย่างรูปแบบรูปทรงปกติถ้าลูกค้าดูแล้วก็ต้องการจำนวนมาก อาจจะสั่งซื้อสินค้าตัวอย่างก่อนก็ได้นะคะ ก็ดูรูปแบบก่อนที่ว่าของชิ้นเล็กเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำเรื่องสั่งค่อนข้างเยอะอีกทีอันนี้ก็จะเป็นบดพริกไทย ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกใสแล้วก็ด้านบนก็สามารถจะใส่เกลือได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบดพริกไทยเหมือนกันเป็นหัวทรงโมเดิร์นเขาเรียกหัวเหมือนก๊อกน้ำ มีตัวใหญ่ตัวเล็กลูกค้าบางคนก็เอาไปโชว์สินค้า ตัวนี้ก็เป็นเกลือพริกไทยแบบไม้ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงใส่โถน้ำตาล แบบปกติที่เจอกันทั่วไป ตัวนี้เป็นงานนำเข้า เป็นสแตนเลสเมืองจีนก็แนะนำให้ใส่อะไรที่ไม่ใช้กับกรดนะคะ จะปลอดภัยอันนี้ก็จะเป็นแก้ว ก็ไว้ประจำโต๊ะไม่ค่อยเยอะดีสอบถามเพิ่มเติมขอใบเสนอราคาได้ตามนี้เลยนะคะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ